เป็นการสับหญ้าพันธุ์เนเปียร์อิสราเอลให้ไก่ ผู้ใดบ่เคยเห็นไก่กินหญ้านี่ กินดี กินดีพร้อมได้ มาเบิ่ง เบิ่งได้อยู่หม่องนี้แหละ เป็นตาออนซอนคันมันกิน เอาคือบ่สับโลดล่ะ
เป็นแนวของอีกทีนึง มันกินมันเหี่ยวไง
อ๋อ เหรอ อ๋อ สับ เอาสับอีกจักหน่อยนะ เอาอีกหน่อย อีกสามสี่ต้นก็ได้ เอา พุ้นน่ะ โอ้ย งัวควายเป็นแต่กินดีเนาะ
หวานนี่
มันเป็นตาหวานอ่ะ เออ คันมันมีเครื่องบดเนาะ ไปตัดมาแล้วปืดปืดเอาเลยเนาะ เฮ้ย ดีว่ะ เออ เขามากินเลยเด้อ เออ ดีแฮะ ผมบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อว่าไก่มันกินหญ้าแบบใด อันนั้นหลังจากที่เฮาให้ไปแล้วนั่น แป๊บเดียวสิหมดแล้วครับนะ ใส่รุ่นแรกที่เฮาเอามาคือบ่เห็น ไก่น้อยๆ คือบ่เห็น ที่เอามาเจ็ดแปดตัว โอ้ นั่นบ่ เอาคือเหลือสองตัวหนึ่งบัดนี้
หมากินสองตัว
หมากินสองตัว แล้วอีกแม่หนึ่งเด้บัดนี้ เหลือตัวเดียวนั่นน่ะ <laughs> แสดงว่าหมากิน นั่นน่ะ เหลือตัวเดียวเด้นั่นน่ะ หามเอ้ย ตัวนี้มีลูกอยู่ประมาณหกเจ็ดตัวเด้นี่ เจ็ดแปดตัว หมากินหมดกะซั่น หมาน้อยผมเอามา โอ้ย เป็นตาฆ่าแท้หมาก็ได้ ขังแล้วเหรอวะ เหลือตัวเดียว อันนั้นมันมีอยู่สี่ตัวนั่นผมจำได้ อันนี้มีอยู่เจ็ดแปดตัว เหลืออยู่ตัวเดียว แสดงออกไปข้างนอกแล้วหมาฟาดเอาหมดแล้วนี่ โชคดีเด้อ ปรับทัน ไปเก็บของพอแล้วมื้อนี้ มื้อนี้วันอาทิตย์เฮ็ดงานเครื่องมือส่ำนี้แหละ โอ้ย เหลืออันนั้นเหลือตัวเดียว ไก่ดำเนี่ยเหลือสอง ตะกี้ไก่ดำเหลือสี่หรือห้านี่แหละ หมากินหมดเลย เงยจือ โอ้ ไปเบิ่งทางพุ่น เดี๋ยวสิไปเบิ่งมันกิน เอาไปก่อนโลด เก็บสายฟืนสายไฟซะตัว มีโฮมแล้วเด้อ ไปลูกไป ไปแล้วบัดนี้ เออ กินดีเฮ้ย เอ้า คันมันกินดีแบบนี้มันเหมาะสำหรับเอามาเลี้ยงไก่ได้หญ้า พันธุ์เนเปีย อิสราเอลนี่ ไก่ที่อยู่ในนี่เนี่ยหยอดวัคซีนหมดล่ะครับ